เมตร สิบ เซนได้นะครับ เป็นขนาด ที่อายุมากๆนะครับตั้งแต่ ช่วงอายุก่อนๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง ไม้ป่าและพรรณพืชของไทยนะครับ ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นไม้ป่า ถิ่นดั้งเดิมของไทยนะครับ ที่ กระจายพันธุ์ตามพื้นที่ต่างๆนั้น เห็นกัน ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ปัจจุบันนี้ต้น ขนาดใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ในบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป่า เป็นยอดภูนะครับเป็นเขาหินทรายซึ่งเป็นป่า ดิบแล้งนะครับทั้งเบญจพรรณผสมกันนี่มีความหนาแน่นมีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งไม้ทั้งสัตว์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ ลดน้อยถอยลง บางตามากนะครับ เพราะในอดีตนั้นโดน สัมปทานป่าไม้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆนะครับทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือตามบนภูเขาต่างๆนะครับ ทำให้มัน เสื่อมโทรมลงอย่างมากนะครับ ที่มองไปนะครับที่เห็น ผลัดใบแห้งแล้งนะครับเหมือนไม้ที่แห้งตายนะครับ บริเวณแถวนี้ก็เยอะนะครับกระจายพันธุ์นั้นก็คือต้น อารางนะครับ ที่ พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้นอารางนั้นก็จะมีอีกต้น หนึ่งนะครับเรียกว่าต้นนนทรีนะครับบางครั้งก็จะเรียกว่านนทรี เหมือนเหมือนกันนะครับเพราะลักษณะ ที่เหมือนกันมากนะครับแต่คนละชนิดอยู่ในวงสกุลเดียวกันนะครับวงถั่ว แต่เป็นคนละชนิดกันนะครับ ลักษณะ ภายนอกภายในเนื้อไม้ก็คล้ายกันนะครับ แต่ชนิดที่กล่าวถึงนี้ก็จะเป็นต้นอารางนะครับที่ พบได้มากกว่าต้นนนทรีนะครับ ทั้งสองชนิดนะครับก็คล้ายกันนะครับจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือลักษณะ การออกดอกกับผลนะครับผลของต้นอะราง กับดอกอะรางนี่ มันจะ ชี้ลง ด้านล่างนะครับส่วน ต้น อนนทรีนะครับ ดอกนั้นกับผลเนี่ยมักจะชี้ชันขึ้นชี้ขึ้นด้านบนนะครับให้เห็นชัดเจน แล้วที่สำคัญลักษณะของเปลือกนะครับต้นนนทรีนะครับจะมีการแตกที่เป็นร่องลึก มีการแตกที่ให้เห็นที่ให้เห็นชัดเจนนะครับสีก็จะออก ค้ำน้ำตาลมากกว่านะครับลักษณะของเปลือกของมัน แล้วก็จะมีน้อยกว่าต้นอะรางนะครับตาม ธรรมชาตินะครับ สองต้นนี้ก็จะเป็นต้นอะรางที่มีอายุ แก่นะครับมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณห้าสิบ ห้าเซนนะครับ ต้นอะรางนะครับ ถ้าเราเห็นเกิดในที่โล่งนะครับส่วนมากจะต้นไม่ค่อยสูงนะครับแต่กิ่ง มากมายต่ำๆนะครับ เหมือนจะไม่ใช่ไม้ที่สูงใหญ่อะไรนะครับ แต่ไปเจอในป่าที่มันเป็นป่าที่มีความหนาแน่นนะครับป่าดิบ ของต้นไม้นั้น สูงมากนะครับต้นอะรางปาวตรงนะครับสูง สูงได้ถึงสามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมต้น อื่นๆนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดที่ใหญ่ สุดๆก็มีนะครับ ก็ เป็นบริเวณทางถนนนะครับขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับด้านบน ส่วนมากช่วงนี้ก็ผลัดใบนะครับ เหลือแต่ฝัก อยู่ด้านบนนะครับปีที่แล้วนะครับ ขนาดเท่านี้ก็เยอะนะครับแต่ว่าอายุนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อายุก็ ยี่สิบ ปีขึ้นได้นะครับ เป็นไม้ที่ เจริญเติบโตได้ไม่ยากนะครับต้นอะราง คือไม่ช้านะครับแล้วก็ไม่ได้ เร็ว เร็วมากจนเกินไปนะครับไปไปค่อนข้างที่จะทาง เจริญเติบโตได้ดีนะครับได้เร็วดีนะครับ ต่างจากพวกไม้เนื้อแข็ง พอสมควรนะครับการเจริญเติบโต ต้นอะรางต้นนี้ก็จะเป็นต้น ขนาดใหญ่นะครับอายุเก่าแก่ที่ยังหลงเหลืออยู่ ผลในดกเต็มต้นนะครับแต่ว่าเป็นผลปีที่แล้วนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อย สูงเปล่าตรงนะครับแต่กิ่ง ออก มากนะครับ แต่ว่าเป็นลำต้นขนาด ใหญ่นะครับ ข้างล่างนั้นเป็นภูพรนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ เป็นเมตรนะครับ ความกว้างมัน เมตร สิบ เซนได้นะครับ เป็นขนาด ที่อายุมากๆนะครับตั้งแต่ ช่วงอายุก่อนๆนะครับ ถ้าอยู่ ตามท้องถิ่นตาม ทุ่งนาตาม หมู่บ้านต่างๆขนาดเท่านี้ก็ไม่หลงเหลือแล้วนะครับ ใหญ่จนด้านล่างมันโกนนะครับ คน ช่วงอายุก่อนๆนะครับ คนสมัยก่อนก็จะเปลือกของมันเขาจะเอาไปตำนะครับ เอาไปตำ กินนะครับเป็นเหมือนกับพวก ส้มตำอะไรอย่างนี้นะครับเอาไป ตำแล้วมันมีรสชาติที่ ทำให้อร่อย ก็ไปดูลักษณะของใบมันนะครับ ใบก็จะใบเล็กๆนะครับ เหมือนพวกใบกระถินพวกนี้นะครับ บางทีก็ เรียก กระถินป่านะครับ ใบ ขนาดกว้างๆนี่แค่ ครึ่งเซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะความยาวก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ มีผิวที่ เกลี้ยงเรียบนะครับ ใบก็จะออกแบบ เป็นใบประกอบ แบบขนนกนะครับ สองชั้นนะครับ ลักษณะของใบที่ออก ฝักนี่ครับ การออกผลนะครับฝักแล้วก็จะเป็นลักษณะ ความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสาม สองถึงใหญ่สุดน่าจะประมาณ สามเซนนะครับสามเซนกว่าๆนะครับความยาวก็ ตั้งแต่ สามเซนถึง เจ็ด เซนนะครับ ก็จะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นลักษณะ ที่ มีความใหญ่นะครับ หัวกับท้ายก็จะเล็กลง ส่วนของ นนทรีนะครับอีกชนิดหนึ่งก็ จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่านนทรีมันจะเป็นเหลี่ยมป้องๆนะครับลักษณะของฝักมัน นี่มีเมล็ดด้านในนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ามัน ยังสามารถเพาะได้หรือเปล่านะครับ มัน <coughs> นานไปแล้วนะครับ เมล็ด ส่วนมากน่าจะ เสียไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเมล็ดของมันนะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆยาวประมาณ ครึ่งเซนนะครับ ความกว้างก็ความกว้างนี่ก็ประมาณ สอง สามมิลนะครับ ก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับคลิปต้นไม้ป่าผลัดใบอีกชนิดหนึ่งนะครับไม้อะรางนะครับ